ถ้าชิสุกะแต่งงานกับเดคิซุงิชีวิตจะเป็นยังไง ทุกคนเคยคิดเล่นๆกันไหมคะ ถ้าชิสุกะไม่ได้แต่งงานกับโนบิตะ แต่ดันไปลงเอยกับเดคิซุงิแทนเนี่ย เธอจะมีชีวิตเป็นแบบไหนนะ วันนี้เราจะไปวิเคราะห์แบบละเอียดยิบทั้งเรื่องนิสัยความเข้ากันและอนาคตของทั้งคู่ค่ะ จะเป็นยังไงนะหรอ ไปดูกันเลย เดคิซุงิและชิสุกะคู่ที่ดูสมบูรณ์แบบก่อนอื่นเลยนะคะเดคิซุงิกับชิสุกะเนี่ยเรียกว่าทั้งคู่เนี่ยดูเหมาะสมกันมากๆเดคิซุงิก็ฉลาดเรียบร้อยพูดเพราะสุภาพกับทุกคนแถมเรียนเก่งอีกต่างหากชิสุกะเองก็มีความฝันมีความสามารถและนิสัยที่เย็นพอๆกันสองคนนี้เนี่ยเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันก็ดูจะไม่มีเรื่องราวดราม่าเนาะแล้วก็คงจะไม่มีเรื่องราวที่ต้องทะเลาะกันหรือถ้ามีก็คงน้อยมากๆค่ะและสองคนนี้ก็ไม่เคยทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีมากๆ เดคิซุงิรักชิสุกะจริงไหม ก่อนหน้านี้นะคะหลายคนก็อาจจะเข้าใจว่าเดคิซุงิเป็นแค่เพื่อนที่ดีของชิสุกะแต่จริงๆแล้วเขาก็เคยบอกความในใจเอาไว้อย่างชัดเจนค่ะในตอนไข่ตราตรึงเดคิซุงิพูดว่าเขาอยากให้ชิสุกะชอบเขาโดยที่ไม่ต้องพึ่งของวิเศษเขาชอบชิสุกะและอยากให้เธอรักเขาด้วยตัวของเขาเองค่ะและในตอนพิเศษวันก่อนแต่งงานของโนบิตะเดคิซุงิก็ได้สารภาพกับโนบิตะว่าเขารักชิสุกะจริงๆแต่ว่าชิสุกะปฏิเสธเขาอย่างสุภาพนะคะพร้อมกับบอกเหตุผลว่าเธอสามารถดูแลตัวเองได้และเดคิซุงิก็เชื่อในความรักที่เธอเลือกแล้วกับโนบิตะค่ะการที่เดคิซุงิพูดแบบนี้นะคะก็แสดงว่าเขามีความรู้สึกจริงกับชิสุกะเนาะและที่สำคัญคือเขายอมรับในการตัดสินใจของชิสุกะอย่างมีวุฒิภาวะไม่มีการกดดันและก็ไม่มีการพยายามแย่งชิงค่ะ ถ้าชิสุกะและเดคิซุงิแต่งงานกันชีวิตจะเป็นยังไง ลองจินตนาการดูนะคะถ้าชิสุกะแต่งงานกับเดคิซุงิชีวิตก็คงเรียบง่ายแล้วก็มั่นคงมากๆบ้านก็น่าจะสงบสุขนะคะไม่มีการทะเลาะกันไม่มีเสียงโวยวายลูกก็น่าจะเรียนดีโตมาก็ต้องเป็นคนที่มีวินัยอย่างแน่นอนค่ะแต่อาจจะขาดบางอย่างไปนะเพราะเดคิซุงิเป็นคนที่ perfect เกินเขาอาจไม่ได้เข้าใจชิสุกะในวันที่เธอเศร้าหรือวันที่เธอไม่อยากจะสมบูรณ์แบบค่ะความรักของเขานะคะก็อาจจะเรียบเกินจนไม่มีความอบอุ่นเล็กๆแบบที่โนบิตะคงมีให้ค่ะ ทำไมสุดท้ายชิสุกะถึงเลือกโนบิตะ และนี่ล่ะค่ะคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดพอแม้ว่าโนบิตะจะไม่ได้เรียนเก่งจะไม่ได้ฉลาดแต่เขาพยายามเสมอเมื่อเป็นเรื่องของคนที่เขารักนะคะเขาพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอย่างแม้ตัวเองจะกลัวและที่สำคัญเขารักชิสุกะอย่างไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่เด็กจนโตซึ่งข้อนี้เดคิซุงิก็อาจจะไม่มีเนาะสรุปสุดท้ายแล้วนะคะความรักมันก็ไม่ใช่เรื่องของความ perfect หรอกค่ะแต่มันคือเรื่องของหัวใจว่าเราอยู่กับใครแล้วรู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองได้และสำหรับชิสุกะคำตอบนั้นก็คือโนบิตะค่ะแม้มันจะมีบางตอนนะคะที่ชิสุกะให้เหตุผลว่าที่ตอบตกลงแต่งงานกับโนบิตะเนี่ยก็เพราะว่ากลัวโนบิตะเอาตัวไม่รอดถ้าขาดเธอไปค่ะส่วนตัวนิกมองว่านั่นก็คงจะแค่ส่วนหนึ่งของเหตุผลหลายๆข้อค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าถ้าชิสุกะแต่งงานกับเดคิซุงิจะดีไหมหรือยังไงก็ต้องเป็นโนบิตะเท่านั้นก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องเนาะขอฝากช่องทางการติดตามติดต่อไว้ด้วยนะคะหนึ่งนะคะ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Melon Melon IG nx.melon ค่ะ และช่องทางที่ สาม นะคะ YouTube Melon ซึ่งเวลา search นะคะ จะต้องพิมพ์ว่า Melon X Nick ตามนี้นะคะ ถึงจะขึ้นเนาะและช่องทางใหม่ล่าสุดนะคะ TikTok nx.melon ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆน้องๆไปกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า